ห้า ข้อควรรู้ก่อนเลือกซื้อรถเข็นเด็กให้ลูก จะพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศ จะเลือกซื้อรถเข็นเด็กแบบไหนดีนะ ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mini-K Station นะคะ วันนี้นะคะมินก็มี ห้า ข้อที่ควรรู้ก่อนที่เราจะเลือกซื้อรถเข็นเด็กที่จะใช้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ โดย ห้า ข้อเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของมินนะคะ จากประสบการณ์ที่มินเคยใช้รถเข็นแล้วก็เคยพาลูกไปต่างประเทศมานะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างที่เราควรที่จะคำนึงถึงนะคะ ข้อแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของขนาดของรถเข็นนะคะ ซึ่งมินนะก็อยากจะแนะนำให้ใช้รถเข็นที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด เพราะว่าเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะต้องเช่ารถหรือว่าขึ้นรถไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าการแล้วเราก็ต้องแบกกระเป๋าเดินทางไปด้วย ซึ่งถ้ารถเข็นที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะกินเนื้อที่นะคะ อย่างเช่นในรถในรถที่เราเช่าอย่างเงี้ยมีทั้งกระเป๋าเดินทางของเราแล้ว แล้วจะต้องมีรถเข็นขนาดใหญ่อีก จะทำให้เหลือพื้นที่ในการซื้อของหรือว่านั่งกันลำบากมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในเรื่องของขนาดรถเข็นนะคะ มีนะก็แนะนำว่าควรที่จะเป็นขนาดที่เป็น carry on size นะคะ หรือว่าสามารถที่จะเก็บขึ้นบนเอ่อเหนือศีรษะ ที่เวลาขึ้นเครื่องบินน่ะสามารถเก็บที่ชั้นเก็บของเหนือศีรษะของเราได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมินจะมาแชร์ประสบการณ์นะ ว่าทำไมเราควรเลือกซื้อรถเข็นที่มันเป็นไซส์ carry on ได้นะคะ จริงๆเราก็มีทางเลือกเนาะว่าถ้าเราซื้อรถเข็นไซส์ carry on เราจะเอา carry on ขึ้นเครื่องก็ได้ หรือว่าจะโหลดหน้า gate ก็ได้
รถเข็นที่เป็น Carry on size นะคะ ก็ต้องเลือกให้ดีๆอีกนะคะ เพราะว่าบางรุ่นบางยี่ห้อนะคะ อาจจะพับเล็กได้ก็จริง แต่ว่าขนาดของเขานะคะ ไม่ได้เป็นขนาดที่สายการบินส่วนใหญ่กำหนดค่ะ อาจจะเป็นเพียงแค่บางสายการบินเท่านั้นที่จะอนุญาตให้สามารถนำเป็นสัมภาระ Carry on ได้ค่ะ
โดยรถเข็นรุ่นฮิตๆที่เขานิยมใช้กัน แล้วก็สายการบินส่วนใหญ่จะโอเคในการสามารถที่จะขึ้นไป carry on ด้านบนได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก จี บี Cybex แล้วก็ Babyzen Yoyo ซึ่งต้องไปดูรุ่นอีกทีด้วยนะ มินก็ไม่ค่อยมั่นใจรุ่นเท่าไหร่ว่า แต่เป็นรุ่นที่ไซส์พับเล็กๆเลยอะค่ะ อันเนี้ยคือเขาก็จะยินยอมให้เอาขึ้นเครื่องได้นะคะ ในหลายๆสายการบิน ยังไงก็แนะนำให้ทุกคนเพื่อนๆลองไปติดต่อดูกับสายการบินเพื่อหาข้อมูลให้แน่นอนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเออทางสายการบินมักจะต้องให้มีถุงคลุมรถเข็นก่อนด้วยนะคะ ต้องมีกระเป๋าใส่รถเข็นให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาขึ้นไปอยู่ที่ข้างบนนะคะ
ค่ะมินก็จะมาแชร์ประสบการณ์ตอนที่มินไปญี่ปุ่นนะคะ รถเข็นของมินนะคะเป็นรถเข็นพับเล็ก แต่ว่าขนาดมันก็ใหญ่กว่าที่เขากำหนดไปหน่อยค่ะ ทำให้มินน่ะต้องไปโหลดรถเข็นที่หน้า gate ไม่สามารถเอาขึ้นไป carry on ได้ค่ะ
มินบินไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเป็นกล่องของสายการบิน ZIPAIR ลองเข้าไปถามเอ่อเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออไซส์เนี้ยไม่ได้ คือไซส์ที่เขากำหนดก็จะเป็นประมาณนี้อย่างเงี้ย เออแล้วเขาก็แต่เท่าที่มินอ่านรีวิวของคนอื่นอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าเป็น Babyzen Yoyo อย่างเงี้ยก็คือจะสามารถขึ้นที่ไปขึ้นไปเก็บบนชั้นเก็บของเหนือศีรษะ ของผู้โดยสารได้ค่ะ ซึ่งทำไมเราถึง ทำไมมินถึงแนะนำว่าจะต้องไปเก็บบนชั้นเหนือศีรษะ ทั้งๆที่รถเข็นทั่วไปแล้วก็เข็นแล้วก็ไปโหลดหน้า gate ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวก็รับที่สายพาน หรือว่ารับที่หน้า gate ได้ ก็เพราะมันเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือมินอะก็คือเดินทางโดยสายการบิน ZIPAIR ใช่ไหมคะ ตอนไปเที่ยวญี่ปุ่น คือเขาก็จะมีกฎว่าถ้าสมมติคุณนะเอารถเข็นไปโหลดที่หน้า gate คุณจะต้องไปรับรถเข็นที่สายพานเท่านั้น ก็คือเขาจะไม่ได้เอารถเข็นน่ะมาส่งให้เราที่หน้า gate เพราะฉะนั้นน่ะลูกมินระหว่างรอตมอ่ะก็คือต้องอุ้มตลอด แล้วเวลาลูกง่วงก็คือนอนไม่ได้ก็คือต้องอุ้มนอนบนบ่าเราอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็อย่างตอนที่มินอ่ะคือต้องอุ้มลูกใช่ไหม แล้วก็ต้องรอตมนานมาก คือมันเมื่อยมากเลยการที่ลูกไม่มีรถเข็นระหว่าง ระหว่างแบบ รอตมเข้าคิวอะไรอย่างเงี้ย คือคนมาเที่ยวญี่ปุ่นก็เยอะใช่ไหมคะ คือก็เป็นอะไรที่ลำบาก ถ้าต้องไปรับรถเข็นที่สายพาน แล้วแต่สายการบินนะมันก็กฎไม่เหมือนกันใช่ไหม ถ้าเกิดว่า เราเอาขึ้นไปเก็บไว้บน carry on carry on ใช่ไหมคะ เวลาเราลงมาเราก็ให้ลูกเรานั่งได้เลย แต่จริงๆอ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะ คือสายการบินส่วนใหญ่เลยนะ ก็คือถ้าเราอ่ะเอารถเข็นไปส่งที่หน้า gate เขาก็จะเอามาคืนที่หน้า gate แต่มันก็จะมีเหตุฉุกเฉินหรือว่าแล้วแต่สายการบินอีกแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อรถเข็นมันก็เลยแนะนำว่าเอาซื้อเป็นขนาด carry on size แบบ แบบชัวร์ๆที่แบบสามารถที่จะใช้ได้หลายๆสายการบินนะคะ แล้วก็การที่เราอะโหลดรถเข็นที่หน้า gate แล้วเขาให้ไปรับที่สายพานนะคะ ก็คือจะทำให้รถเข็นเราอะมีรอยแหละ เพราะว่ามินอะ คือโหลดแล้วก็รับสายพานแล้วแบบเออรถเข็นเราก็มีรอยขีดข่วน เพราะว่าเออเขาก็อาจจะโยนรถเข็นของเราเนาะ ถ้าใครแบบว่าค่อนข้าง sensitive เรื่องรอยอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บไว้ carry on เหนือชั้น ไอ้ข้างบนน่ะดีกว่า แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ก็คือว่ามินเป็นนั่งไฟที่จะต้องมีการต่อเครื่องนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการต่อเครื่องแบบ มันน้อยมากๆ เราจะต้องรีบ แต่คือมินเป็นการโหลดรถเข็นหน้า gate แล้วก็รอรับรถเข็นหน้า gate นะคะ แต่วันนั้นนะไม่รู้มันเกิดเหตุฉุกเฉินอะไร คือรถเข็นมาที่หน้า gate ช้ามาก ซึ่งแบบรอนานแบบประมาณ ยี่สิบ นาทีได้อะไม่รู้มันเกิดเหตุการณ์อะไรอะทำให้มินอะต้องวิ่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 งเพื่อที่จะแบบ ไปขึ้นเครื่องต่อเครื่องให้ทันนะคะ เพราะว่าแบบมันอยู่กันคนละ terminal อะไรประมาณนี้เลยอะคือก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเรามีรถเข็นที่แบบว่า เออสามารถเก็บที่ข้างบนแล้วก็เอาลงมาใช้แล้วก็ไปต่อได้เลยอย่างเงี้ย มันก็จะสะดวกกว่าค่ะ แล้วก็มีอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นของเพื่อนมิน ซึ่งมินก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นของสายการบินอะไรหรืออะไรนะคะ ก็คือเพื่อนมินอะมีการแบบต่อไฟใช่ไหม แต่ว่าของอะที่เราโหลดโหลดไปอะคือเขาอะ จะ ส่งของนั้นนะแบบส่งไปอีกไฟหนึ่งเลย โดยที่รถเข็นเพื่อนอะก็คือไม่ได้รับ ไม่ได้รับมาระหว่างที่รอต่อเครื่องแล้วเพื่อนอะต้องรอต่อเครื่องแบบสี่ห้าชั่วโมงอะเพราะฉะนั้นน่ะลูกก็จะอยู่ที่สนามบินโดยเพื่อนจะต้องอุ้ม เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นลูกของเพื่อนเป็นแบบเด็กเล็กยังเดินไม่ค่อยได้แบบประมาณขวบหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ก็ต้องต้องอุ้มต้องอะไรไม่มีรถเข็นน่ะ มันก็จะลำบากค่ะ เพราะอันนี้มันก็เป็นแบบเหตุฉุกเฉินเหมือนกันเพื่อนก็ไม่ได้ plan ไม่คิดว่ารถเข็นจะแบบส่งต่อ ไปอีกสายการบินเลย ไม่ได้เอามาให้เราใช้ก่อนระหว่างที่เรารอทรานสิตเปลี่ยนเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดของสัมภาระที่แต่ละสายการบินกำหนดไว้นะคะ แล้วก็เป็นขนาดของรถเข็นเด็กแต่ละรุ่นที่มินลองหามาให้นะคะ ด้วยขนาดของสัมภาระนะคะ มินใช้มาจากเว็บของ Baby Gift นะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองดูเลยค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คืออยากจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้รถเข็นที่สามารถปรับเอนนอนได้นะคะ โดยถ้าเดินทางกับเด็กช่วง ศูนย์ถึงหก เดือนก็ควรจะปรับเป็นเอนนอนราบได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้า หก เดือนขึ้นไปแล้วก็อาจจะไม่ต้องถึงกับนอนราบ ก็อาจจะเป็นแบบนอนเอนๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาระหว่างการเดินทางไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คือเด็กๆก็มักจะง่วงนอนในตอนกลางวันนะ ถ้าเราใช้รถเข็นที่มันปรับเอนนอนไม่ได้ มันก็อาจจะทำให้เขานอนไม่สบาย แล้วก็งอแงระหว่างการเดินทางได้ค่ะ ข้อสามนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของคุณภาพรถเข็นนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเลือกรถเข็นเด็กที่มีคุณภาพดีนะคะ เป็นแบรนด์ที่ เอ่ออาจจะเป็นที่รู้จักกันทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจอย่าไปเน้นที่แบบราคาถูกมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข็นเข็นไปตอนที่เราอยู่ต่างประเทศแล้วล้อหลุดล้อพังขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่ลำบากมากๆเลยค่ะ อันที่สี่นะคะก็จะเป็นที่กั้นตกค่ะ ก็คือว่าคือมินเท่าที่มินสังเกตนะคะ เด็กๆส่วนใหญ่อะจะไม่ชอบรัดเข็มขัดไอ้ตรงช่วงบ่า ส่วนใหญ่จะรัดกันแค่ตรงช่วงเอว และถ้าเป็นรถเข็นที่ไม่มีที่กั้นตกอ่ะ มันก็จะ แบบไม่ค่อยมีความปลอดภัย ถ้าเกิดอยู่ๆลูกเราอ่ะชอบดึงเอาแขนสายตรงรัดบ่าออกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีแนะนำว่าถ้าซื้อรถเข็นก็ควรซื้อรุ่นที่มันมีที่กั้นตก หรือว่าจริงๆเราสามารถที่จะหาซื้อที่กั้นตกแยกแล้วก็เอามาใส่กับรถได้นะ เราก็ไปดูในเว็บใน Shopee อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีขายที่กั้นตกรถเข็นแยก แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้กับรุ่นของที่เพื่อนๆซื้อไหม เพื่อนๆอาจจะต้องลองทักแชทไปถามร้านดูอีกทีก็ได้ค่ะ แต่มินว่าที่กั้นตกก็สำคัญนะคะ ข้อห้านะคะ ก็จะเป็น accessory ต่างๆของรถเข็นนะคะ ดังที่มินจะยกตัวอย่างก็อย่างเช่น พวกที่แขวนของนะคะ ถ้ามีเอาไว้มันก็จะดีค่ะ แล้วก็เป็นเอ่อที่ห้อยแก้วน้ำเนาะ แล้วก็จะมีแบบพวกมุ้งกันยุง ผ้าที่กันฝน แล้วก็อาจจะซื้อพัดลมติดรถเข็นไว้ด้วย เพราะเวลาเดินทางอาจจะมีอากาศที่ร้อนอะไรเงี้ย ก็ใช้พัดลมติดรถเข็น หรือว่าจะเป็นแบบ ไฟส่องสว่าง เหมือนไฟติดจักรยานอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครเดินทางตอนกลางคืน แบบไปเที่ยวแล้วแบบต้องเข็นรถเข็นตอนกลางคืน บางทีอาจจะมีความมีการอันตรายจากแบบการเข็นรถตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีติดไฟที่รถเข็นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีถาดถาดอาหาร สำหรับเอ่อจริงๆถ้ารถเข็นคันไหนนะคะ ที่มีแบบว่าที่กั้นตกอ่ะ มันเราสามารถซื้อถาดอาหารนะมาต่อกับไอ้ตรงที่กั้นตกเสริมเองได้นะคะ สามารถซื้อได้ใน Shopee ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็คือไอ้ถาดอาหารอันเนี้ยมันสะดวกมาก คือมันทำอะไรได้บ้างใช่ไหม อย่างเช่นตอนระหว่างขึ้นเครื่องแล้วเราอ่ะก็ต้องรอใช่ไหม คือบางทีมินก็เอาหนังสือแล้วก็เอาไอ้ถาดอาหารเนี้ยมาใช้เป็นเหมือนโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็เอาหนังสือมาเปิดให้ลูกอ่าน หรือว่าเอามาไว้ให้ลูกเราทานอาหารระหว่างรอขึ้นเครื่อง หรือว่าแบบระหว่างที่เราไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าจริงๆอีกอย่างหนึ่งคืออย่างสมมติว่าถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนนานๆแล้วแบบลูกเราเบื่อมากๆอ่ะ มันก็เป็นที่ที่วางโทรศัพท์มือถือ ให้ลูกเราดูการ์ตูนรอ รอเราช้อปปิ้งอะไรประมาณเนี้ย คือจริงๆการดูการ์ตูนในเด็กมันก็ไม่ดีเนาะ แต่บางครั้งบางสถานการณ์มันก็จำเป็นต้องใช้การ์ตูนช่วย
มินเองก็มีแผนที่จะซื้อรถเข็นใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นรถเข็นเก่านะคะ ของยี่ห้อคีนนะคะ ที่มินใช้อยู่ ถ้าใครอยากให้รีวิวก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวมินจะมารีวิวให้
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการเลือกซื้อรถเข็นเด็กนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้มินด้วยนะ แล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามมินได้นะคะ สวัสดีค่ะ